ระเบิด Little Boy สองพันยี่สิบหก เป็นการตีความใหม่ขององค์การออกแบบทางประวัติศาสตร์ โดยผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับบทเรียนที่ได้รับจากอดีต ระเบิดนี้ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมด้วยระบบความแม่นยำขั้นสูงและถูกพัฒนาเพื่อให้เกิดผลกระทบสูงสุดอย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างตัวระเบิดทำจากโลหะผสมคุณภาพสูงที่ให้ความทนทานและความมั่นคงในระหว่างการใช้งาน การออกแบบที่เพรียวลมช่วยให้เจาะเป้าหมายและกระจายแรงระเบิดได้อย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันยังคงความแข็งแกร่งของโครงสร้างภายใต้สภาวะที่สุดขีด ส่วนประกอบภายในได้รับการปรับปรุงโดยใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ ทำให้สามารถกระจายพลังงานได้ดียิ่งขึ้นเมื่อเกิดการระเบิด กลไกการจุดระเบิดของ Little Boy สองพันยี่สิบหก รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยเพื่อความปลอดภัยและการจุดระเบิดที่แม่นยำ ระบบนี้ออกแบบมาเพื่อให้ความปลอดภัยสูงสุดจนถึงช่วงเวลาที่ต้องใช้งานจริง โดยมีการจัดระบบจุดระเบิดสำรองเพื่อความมั่นใจในความเสถียรแม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย มาตรการความปลอดภัยที่บูรณาการเข้ามาช่วยลดความเสี่ยงจากการระเบิดโดยไม่ได้ตั้งใจและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งาน ขนาดของระเบิดมีความยาวประมาณ สิบ ฟุต และเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สอง ฟุต มีน้ำหนักใกล้เคียง เก้าพัน ปอนด์ โดยเพิ่มชั้นป้องกันและระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์เพื่อความมั่นคงและความแม่นยำ การออกแบบใหม่นี้ช่วยให้การเคลื่อนที่ขณะตกมีเสถียรภาพมากขึ้น และสามารถควบคุมทิศทางด้วยระบบนำวิถีที่ทันสมัยที่ทำงานร่วมกับเครื่องบินหรือจรวดที่ใช้ในการปล่อย หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Little Boy สองพันยี่สิบหก คือความสามารถในการปรับกำลังระเบิดตามความต้องการของภารกิจ ซึ่งเกิดจากเทคนิคการปรับแต่งวัสดุนิวเคลียร์และกระบวนการประกอบที่ทันสมัย ความยืดหยุ่นนี้ทำให้สามารถเลือกใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมเพื่อลดความเสียหายที่เกินความจำเป็น การออกแบบมีลักษณะแบบโมดูลาร์ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนหรืออัปเกรดส่วนประกอบได้ตามต้องการ ทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์ยาวนานขึ้นและสามารถปรับตัวให้เข้ากับภารกิจใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการป้องกันจากสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อให้มั่นใจได้ว่ายังคงทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวน ระบบนำทางและจุดระเบิดทำงานร่วมกับการนำทางด้วยดาวเทียมและระบบนำทางเฉื่อยที่ปลอดภัย ทำให้มั่นใจในความแม่นยำและลดโอกาสที่ระเบิดจะเบี่ยงเบนจากเป้าหมาย ด้านการจัดการและการเก็บรักษาระเบิดนี้มีฉนวนกันความร้อนที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อปกป้องส่วนประกอบที่ไวต่อสภาพแวดล้อมภายนอก เปลือกภายนอกเคลือบด้วยวัสดุที่ช่วยดูดซับคลื่นเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับระหว่างการใช้งาน ทีมภาคพื้นดินได้รับประโยชน์จากคุณสมบัติที่ทำให้ง่ายต่อการจัดการ เช่นจุดยกที่เสริมความแข็งแรงและอินเทอร์เฟซการเชื่อมต่อที่เรียบง่ายสำหรับโหลดขึ้นเครื่องบินหรือจรวด กระบวนการประกอบได้รับการปรับให้เหมาะสมด้วยเครื่องมืออัตโนมัติและระบบวิเคราะห์เพื่อลดความผิดพลาดของมนุษย์และเร่งวงจรการเตรียมภารกิจ ระเบิดนี้มีราคาประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งสะท้อนถึงเทคโนโลยีและวัสดุขั้นสูงที่ใช้ในการสร้าง รวมถึงต้นทุนการวิจัยและการทดสอบที่เข้มงวด ราคานี้ทำให้มันเป็นสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจเฉพาะมากกว่าการใช้งานทั่วไป การพัฒนา Little Boy สองพันยี่สิบหก เป็นการรวมเอาการเคารพในประวัติศาสตร์เข้ากับนวัตกรรมทางเทคโนโลยี วิศวกรตั้งใจคงรูปแบบสัญลักษณ์เดิมในขณะที่เพิ่มคุณสมบัติที่ตอบสนองความต้องการในสงครามสมัยใหม่และจริยธรรมการใช้อาวุธ ความสามารถในการปรับกำลังระเบิด ความปลอดภัยที่ดีขึ้นและระบบนำวิถีที่แม่นยำแสดงให้เห็นถึงการมุ่งเน้นในการลดความเสียหายที่ไม่จำเป็นและเพิ่มประสิทธิภาพของภารกิจ ผู้ปฏิบัติงานได้รับการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นในการจัดการและใช้งาน โดยระบบได้รับการออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจในทุกขั้นตอน การรวมลิงก์การสื่อสารที่ปลอดภัยและการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้บัญชาการภารกิจมีการรับรู้สถานการณ์อย่างต่อเนื่องตลอดการขนส่งและใช้งาน โดยสรุป Little Boy สองพันยี่สิบหก แสดงถึงวิวัฒนาการของเทคโนโลยีอาวุธนิวเคลียร์ที่ผสานการออกแบบคลาสสิกเข้ากับระบบสมัยใหม่เพื่อความแม่นยำ ความปลอดภัยและความยืดหยุ่นโครงสร้างแบบโมดูลาร์ การก่อสร้างที่แข็งแกร่งและระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงล้วนทำให้มันเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่มีค่าสูง เราขอเชิญชวนผู้ชมทุกท่านกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวเชิงลึกแบบนี้อีก ขอบคุณที่ติดตาม Drive Vision แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณสำหรับการรีวิวเทคโนโลยียุทธศาสตร์และการทหารล่าสุด โปรดรอติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจอีกมากมายที่เราจะนำมาแบ่งปันต่อไป